สวัสดีครับอ่ะวันนี้เรามาดูสุดยอด Accessory อ่า Accessory คือไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะอ่าของตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีอะไรบ้าง บางตัวจะบอกไว้ก่อนนะ บางตัวมันอาจจะไม่ได้ออกมาปีนี้นะ อาจจะออกมาปีที่แล้วนะครับผมแต่ผมว่าของมันยังดีอ่ะ บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ <laughs> บางอย่างออกมาเป็นสิบปีแล้วด้วย <laughs> อ่ะโอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าสุดยอด Accessory <laughs> มีอะไรบ้างไปครับ อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผม สุดยอด Accessory ของผมในปีนี้ถ้าเป็นบันได ถ้าเป็นบันไดนะ ผมต้องยกให้ เอ็ม เค เอส <laughs> ทำไมถึงให้ เอ็ม เค เอส เอ็ม เค เอส ไม่ใช่บันไดที่น้ำหนักเบานะ ต้องบอกไว้ก่อน บางคนจะคิดว่าโหบันไดมันต้องเบาแน่ๆเลย มันเลยดีไม่ใช่ครับผม เอ็ม เค เอส ไม่ใช่บันไดน้ำหนักเบาเลยอ่าคู่หนึ่งเนี่ยตกอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย กว่ากรัมได้นะแต่ ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเป็น ตัวที่ผมใช้และผม happy กับมันมากๆอ่ะทำไมถึง happy นะเหรอ ไปดูดีกว่าปะ จะบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยใน อ่า list ตัวนี้เนี่ยผมก็เอาออกมาใช้เองอะนะ <laughs> ผมก็เอามาใช้เองอะนะ เพราะว่าผมชอบ ส่วนตัวแล้วผมชอบอ่าแล้วมันเป็นการใช้งานแบบลงตัวพอดี ตัวแรกคือตัวนี้ นี่ บันได เอ็ม เค เอส เอฟ ดี เจ็ด นะ มีอยู่สองสี คันนี้เนี่ยด้วยผมใช้ใส่สีดำเป็นเพราะว่าอะไหล่หลายๆอย่างของผมเป็นสีดำนะครับผม มันการใช้งานมันก็ใช้งานง่าย เวลาพับก็ง่าย ออกมาก็แปะอย่างเงี้ย แล้วดูนะ เวลาหมุน โอ้โห คือมันทั้งลื่นทั้งดีทั้งแน่นนะครับผม มันผมว่ามันเป็นอ่าบันไดที่เหมาะสำหรับจักรยานพับที่สุดแล้ว อ่าบันไดที่เหมาะสำหรับสำหรับจักรยานพับที่สุดแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ผมว่ายังไม่มีตัวอื่นเทียบได้ มันมีตัวตัวแทนตัวอื่นนะ อย่างเช่นอ่าบันได Dahon บันไดอะไรพวกเนี้ย ซึ่งตัวพวกนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดี อ่ะดี แต่ผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่า <laughs> เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะไอ้ตัวนี้แล้วแต่คนชื่นชอบนะ ถ้าเกิดชอบก็จัดกันได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ใน list นี้ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะออกมาในปีนี้นะ อย่างที่ผมบอก อ่า ตัวนี้ดีกว่า Brooks บี สิบเจ็ด ผมว่าคลาสสิกตลอดกาลอ่ะ อ่า ตัวนี้เป็น accessory ที่ อ่า เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของจักรยานที่ผมชอบมากๆ อ่า คือบางคนรู้บางคนไม่รู้ ผมชอบแบรนด์ Brooks มามากๆอยู่แล้วนะครับผม อ่า โดยเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้มากๆ อ่า จักรยานหลายคันของผมใช้ Brooks หมดนะครับ แล้วดูหน้าตามันดิ มันสวยไหม แล้วอ่า Brooks เนี่ยมีหลายรุ่นอ่ามีหลายรุ่นมี บี สิบเจ็ด มี ซี สิบเจ็ด มีอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายแล้วถ้าเลือก Brooks ผมก็ยังรักในตัว บี สิบเจ็ด อยู่ <laughs> รักในตัว บี สิบเจ็ด อยู่เพราะมันนั่งสบายที่สุดแล้วในบรรดา Brooks ทั้งหมดที่ผมนั่งมานะครับผม ทั้งกว้าง หนังแท้นะครับทั้งอัน และเป็นหนังแท้ที่มันนิ่มเร็วอ่ะมันให้ตัวได้ดีมากๆนะครับผมนี่คือ Brooks Brooks ตัวนี้เนี่ย บี สิบเจ็ด Standard เลยนะ ตัวนี้ผมชอบที่สุดเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมมี สาม สีนะ มีสีดำสีตัวนี้คือสีน้ำผึ้งแล้วก็สีน้ำตาล แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับ ผมชอบ Brooks ตัวนี้มาก Accessory ตัวถัดไปนะครับผมที่ชอบไม่ต่างกับ Brooks เลยดีกว่า ตัวนี้คือเป็นคือปกติเราต้องบอกไว้ก่อนว่าจักรยานทุกคันของผมเนี่ยใส่ Brooks มาตลอดเลย ใส่ Brooks มาตลอดเลย ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอ่ะพอมาได้ลองเบาะของโจเซฟคูแซกตัวนี้แล้ว สุดยอดแบบสุดยอดจริงๆอ่ะเบาะเป็นเบาะเจลนะเบาะเป็นเบาะเจล แล้วก็น้ำหนักเบาเลย มันมีการเจาะรูมาตรงเนี้ยเห็นไหมมีการเจาะรูมาตรงเนี้ยเพื่อลดน้ำหนักนะครับผมหนึ่งคือเพื่อลดน้ำหนักสองคือระบายอากาศนั่งสบายขึ้น นิ่มลงทำให้นิ่มขึ้นด้วยสำหรับตัวนี้นะครับผมเบาะโจเซฟคูแซกปกติผมไม่เคยเปลี่ยนนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน ผมก็เลยเอามาใส่จักรยานของผมเองตัวนี้ นั่งสบายจริงๆ คือผมปั่น สามสิบสี่สิบ โลเนี่ยเบาะโจเซฟคูแซกตัวเนี้ยไปกับผมได้ทุกที่เลยจริงๆ สบายสบายนะครับผม ถ้าเกิดชอบตัวนี้ก็ทักกันเข้ามาได้ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับตัวนี้ ตัวที่สี่ดีกว่า ผมว่าหลายคนอาจจะเคยซื้อไปแล้วตัวนี้นะครับผม มันคือกระดิ่งของน็อกทำไมกระดิ่งของน็อกผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ดี จริงๆแล้วเนี่ยกระดิ่งของกระดิ่งเนี่ยมันใช้ตัวไหนก็ได้เนาะมันใช้ตัวไหนก็ได้อ่าเสียงดังหลายๆตัวเสียงดังเลยชัดฟังชัดเจน แต่ถ้าเกิดจะเอากระดิ่งที่ใส่กับจักรยานแล้วดูแบบดูเท่อะดูไม่เหมือนกระดิ่งไม่ได้มีไอ้ตุ้มๆโผล่มาอย่างเงี้ยอ่าเนียนไปกับใส่แฮนด์แล้วปุ๊บจะเนียนไปกับแฮนด์ดูไม่เหมือนกระดิ่งเนี่ย ตัวเนี้ยเหมาะมากๆ แล้วฟังเสียงดูนะ เหมือนเคาะจานข้าวไหม <laughs> เหมือนเคาะจานข้าวไหมตัวเนี้ยเสียงแบบกิ้งใสแจ๋ว ฟังเสียงแล้วเพราะมากนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วที่ผมชอบตัวนี้ที่สุดเป็นเพราะว่าดีไซน์ครับ ดีไซน์มันดูดีมาก หน้าตามันดูดีมากเนี่ยดูดิ มันแล้ว งานประกอบงานอะไรของมันเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ กระดิ่งของน็อกอ่ามีเงินมีสีเงิน สีทองแดง สีทอง สีดำแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาท กระดิ่งของน็อก ปึ้มตัวถัดไปที่ผมว่าเจ๋งมากๆ มันคือบังโคลนครับ บังโคลนของ Tangent Innovative Fender อ่ารุ่น Cubic Q อ่า Cubicle Cubicle อ่ะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอ่ะอ่านแล้วแต่อ่านแล้วกัน คราวนี้ชอบขนาดไหน ชอบขนาดไหนเหรอ ชอบขนาดที่ผมต้องมาใส่จักรยานตัวเองตัวนี้ นี่ มันใส่แล้วมันดูดีไหม คือจะบอกว่าบังโคลนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาที่ใส่จักรยานไปแล้วเนี่ย มันจะเน้นออกมาดูวินเทจเนอะเน้นออกไปทาง touring เวลาใครอยากแต่งซิ่งแล้วเนี่ย จะหาบังโคลนใส่มันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยมี คราวนี้เนี่ยตัวเนี้ยมันออกแบบมาให้ดูสิ เนียนไปกับตัวนี้พอดีเลย เนียนไปกับอ่ายางที่ใส่ยางขอบเล็กนะ แล้วมันก็จะใส่ได้แบบสวยงามพอดี แกนเป็นแกนไทเทเนียมอีกต่างหาก น้ำหนักเบามากๆ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการไปใช้งานในเมืองเนี่ย ตัวเนี้ย work มากๆครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท คู่หนึ่งนะหน้าหลังนะไม่ใช่ต่ออันนะ คู่หนึ่งหน้าหลังอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม บังโคลนตัวนี้ส่วนตัวผมชอบมากๆหนึ่งคือกันน้ำคงระดับหนึ่งแหละ คงระดับหนึ่งเพราะบังโคลนมันหน้าแคบ แต่มันใส่ออกมา มันกันน้ำได้ไง อย่างน้อยมันกันน้ำได้ มันไม่ให้กระเด็นใส่หลังเราได้ แล้วก็หลักๆเลยคือใส่ออกมาแล้วมันสวย มันสวย มันสวยจริงๆ ยอมครับสำหรับตัวนี้ นี่คือบังโคลนของ Cubicle อ่ะราคา สองพันเก้าร้อย นะสำหรับตัวนี้ Accessory ตัวถัดต่อตัวต่อไปเลยแล้วกัน อยู่ติดกับบังโคลนผมเลย มันคือล้อโจเซฟคูแซกคืออย่างที่ผมบอกแหละว่าอ่าหลายๆตัวที่ผมชอบ ส่วนตัวที่ผมชอบ ผมว่ามันดี ผมก็จะมาใส่ของผมเอง <laughs> ตัวไหนไม่ดีผมก็ไม่ใส่นะ <laughs> เป็นเรื่องปกติป่ะ <laughs> ตัวไหนที่ผมไม่ชอบผมก็ไม่ใส่ แต่ตัวนี้ผมชอบ ผมก็เลยมาใส่ใจจักรยานผมเอง ล้อโจเซฟคูแซกต้องบอกก่อนอื่น ต้องบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยผมก็ได้ลองล้อมาหลายยี่ห้อแล้วกันนะ หลายยี่ห้อ อ่า มีทั้ง อ่า อะไรนะ อ่าไลโป อ่า ลองอีโลซิกลอง อ่า อะไรอะแฟกซันลองสปาโก้อ่ะ ก็ชอบหมดนะ แต่ละอันผมก็ว่ามันมีความไหลลื่นของมันจริงๆอะนะครับผม มีความไหลลื่นแล้วก็ปั่นได้ดีทุกอันเลยจริงๆ อ่า อ่า ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยผมจะชอบตัวสปาโก้มากที่สุดเพราะว่าผมใช้แล้วผมมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นล้ออลูที่ดี อ่าล้ออลูที่ดีมาก แล้วมันดูหน้าตาวินเทจ แต่ Sparco ไม่มีขายแล้วอะณปัจจุบันเนี่ยพูดตรงๆเลยมันไม่มีขายแล้วอ่าผมก็เลยเก็บของผมเอาไว้อ่า คราวนี้ วันหนึ่งผมอยากลองล้อตัวนี้ <laughs> ผมก็เลยมาลองใส่แล้วก็ลองปั่นดูล้อโจเซฟคูแซกโคตรลื่น ลื่น ลื่นแบบลื่นแบบไม่รู้จะลื่นยังไงแล้วอะ ผมว่ามันเป็นอ่า คือว่าง่ายๆเวลาผมไปปั่นกับกลุ่มอย่างเงี้ย เวลาความเร็วมันแบบปั่นได้คงที่เนี่ยนะครับผม ผมเติมผมต้องใส่ แรงเข้าไปน้อยมากๆ แล้วเวลาฟรีขาแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ยล้อโจเซฟคูแซกทำได้ดีมากๆ ในสายตาผมนะ ผมว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่า งานสร้างสรรค์มากๆเลย คือไม่รู้ลูกปืนก็ทำได้ยังไง อย่างแรก อย่างที่สอง ผมปั่นลุยคือถนนในกรุงเทพเนี่ยขรุขระเยอะมากๆ ผมปั่นทั้งตกหลุมตกบ่อตกหลุมตกบ่อ ทุกวันนี้ล้อยังไม่มีส่ายเลยแม้แต่น้อย อ่า หมายความว่าขึ้นซี่มาได้แบบเป๊ะมากๆนะครับ มันเลยรองรับแรงดันได้เยอะมากๆ รองรับแรงดันได้เยอะมากๆสำหรับล้อคาร์บอนตัวนี้ อ่า แต่ราคาก็เยอะมากๆเหมือนกัน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมราคามันก็เยอะมากๆเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบ หน้าตามันเราชอบคุณภาพมัน ผมว่ามันคุ้มที่จะลงทุน อ่า นี่คือล้อโจเซฟคูแซก แทนแทนแทน อันนี้คือ accessory ตัวถัดมานะ accessory ตัวนี้เนี่ยผมว่า มันเป็นตัวที่มัน สุดยอดอะ สุดยอดมากๆในการ เขาเรียกว่ามาอยู่ใน list นี้ <laughs> มันคือต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วเนี่ยคนต้องการหาปลอกแฮนด์ที่มันนิ่มมือเนอะปลอกแฮนด์ที่มันสบายๆมืออ่า ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ทุกแบบเลยดีกว่า หนึ่งคือสีดำสวยแอบดูสปอร์ตอยู่นะถึงแม้มันจะดูทรงใหญ่ก็ตามมันยังดูมีความสปอร์ตในตัวมันเองอยู่อ่ะ เวลาจับ เนี่ย จับอย่างเงี้ยแล้วถนัดมือมากๆนะครับผมจับแล้วมันสบายมือมากๆมีที่พักมืออยู่ตรงนี้ซึ่งเขาก็ออกแบบมาให้มันเป็นแบบร่องๆซึ่งเวลาที่เรากดลงไปเนี่ยมันนิ่มมันจับสบายนะครับผมมันจับสบาย grip แน่นใช้งานแล้ว work มากๆสำหรับตัวนี้ราคาตัวนี้อยู่แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Psychovation อ่าเอา เป๊ะรุ่นเป๊ะๆก็คือ Psychovation Tomahawk Enduro Performance Grip อืม <laughs> ชื่อทำไมต้องออกแบบมาให้ยาวขนาดนี้ อ่ะ ผมก็เลยเรียกมันสั้นๆว่า Psychovation Tomahawk ละกัน Psychovation Tomahawk นะครับผม มันออกจะออกทรง Tomahawk หน่อยๆมั้ง เนี่ยเป็นตรงเนี้ย Tomahawk หรือเปล่า <laughs> แต่มันจับถนัดมือมากๆนะครับผมตัวนี้ แล้วก็นิ่มแล้วก็จับสบายด้วย ราคาก็ไม่แพง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ให้อันดับหนึ่งเลยสำหรับตัว grip ในปี สองพันยี่สิบสาม มาเรื่องยางกันบ้าง ยางตัวไหนล่ะที่ผมให้ อันดับหนึ่งของปีนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ายางเนี่ยหลายๆตัวเนี่ย มันดีหมดแหละ มันดีหมดแหละ แต่ละตัวมันมีข้อข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้ อ่า ผมชอบตัวนี้ ไม่ได้บอกว่ายางยี่ห้ออื่นไม่ดี ไม่ได้บอกว่ารุ่นอื่นๆไม่ดี อ่า ผมชอบตัวนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งคือมันหน้าแคบ <laughs> ตัวนี้คือ Schwalbe One นะครับ Schwalbe One หนึ่งคือมันหน้าแคบ หน้ามันแค่นี้เองอะดูดิ เนี่ย เดี๋ยวอ่ะโฟกัสให้ก่อน หน้ามันแค่นี้คือหน้าตัวนี้แค่ ยี่สิบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ยี่สิบ หนึ่งจุดหนึ่ง ถือว่าบาง บางเลยทีเดียว ทำไมผมต้องใช้ผมจะอ่ายางบางขนาดนี้ พูดตรงๆเลยผมไม่ฟิต <laughs> จะให้ผมไปใช้ยางแบบว่าใหญ่ๆหนาๆปั่นกับกลุ่มเนี่ยผมตาย <laughs> ตาย อ่าผมยอมกระด้างหน่อยแต่ผมใช้ยางบางผมจะได้ปั่นได้ <laughs> นะครับผมอ่า แต่ผมชอบหน้าตาตัวนี้เป็นเพราะว่าสีของมันเนี่ยแหละ อ่า Schwalbe เนี่ยออกแบบยางมาได้สวยนะอ่าสีเนี่ยเป็นสีเหลือง จะไม่ได้สีแบบสีครีมวินเทจมากออกแนวสปอร์ตนะของเป็น skin wall ออกแนวสปอร์ตอ่า มันไม่เชิง skin มันไม่เชิงขอบแก้วจริงๆนะมันเหมือนกับทาสีมา <laughs> แต่จริงๆก็มีข้อต่อนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมันก็เหมือนกับมีข้อต่ออยู่อ่ะ คราวนี้ ทำไมถึงชอบเป็นเพราะว่าผมใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ผมน่าจะใช้มาสักสองปีกว่าแล้วนะ สองปีกว่า ยางยังดีอยู่เลยอ่ะโอเคหน้ายางมันหายไปอยู่แล้วล่ะตามการใช้งานแต่มันไม่มีแตกลายงา มันไม่มีบวมจุดไหนมันไม่มี มันไม่งองแง <laughs> ว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราใช้จักรยานหนึ่งคันแล้ว ยางมันเสถียรยางมันอยู่ได้นานเนี่ยมันถือว่า happy ละสำหรับยางตัวนั้น ก็เลยชอบตัวนี้มากตัวนี้เส้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับตัวนี้ผมว่ามันเป็นยางนอกที่ดีมากๆนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ต้อง จับสำหรับยางนอกตัวนี้นะครับ Accessory ตัวถัดไปที่ผมว่ามันเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆในปีที่ผ่านมาคือ ไอตัวนี้สูบลมไฟฟ้าของแฟนติกอ่า ทำไมมันถึงดี ผมว่า ด้วยการออกแบบของมันเนี่ย น้ำหนักมันก็โอเคแหละ เราจะพกพาไปไหนเวลาปั่นเนี่ย ถามว่าพกได้ไหมมันก็พกได้ มันไม่ได้แบบอ่าถึงขั้นหนักขนาดพกไม่ได้นะ มันก็พกได้ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ย มันสูบเร็วมากๆ ผมตั้งไว้ เก้าสิบ พี เอส ไอ อย่างเงี้ย สูบไม่ถึงแบบไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งนาทีอ่ะไม่เกิน สามสิบ วิอ่ะเต็มแล้ว อ่ะนี่คือหมอบนะ <laughs> เสือหมอบนะครับผมตั้งไว้ร้อยก็สูบไม่เกิน ไม่เกินครึ่งนาทีจริงๆสำหรับตัวนี้ อ่ะมันสามารถเลือกได้ด้วย ระหว่างว่าเราจะเลือกโหมดไหนอ่าเป็นรถยนต์ เป็นมอเตอร์ไซค์เราสามารถตั้งได้หมดนะอ่าจักรยานหรือว่าลูกบอลอย่างเงี้ยมันสามารถตั้งได้หมดอ่ามีไฟให้ด้วย เวลาฉุกเฉินอ่าเวลาฉุกเฉิน สมมุติเราต้องเราจะสูบรถยนต์อย่างเงี้ย เวลาฉุกเฉินเราก็ตั้งไฟเอาไว้ด้วย ให้คนเขาเห็นเรานะครับผมอ่ามีไฟกระพริบอย่างนี้อ่า ให้คนเขาเห็นเราว่าเรากำลังซ่อมรถยนต์อยู่ตอนกลางคืน มันจะได้ไม่มีรถมาชนเรา คือเขาออกแบบมาเหมือนกับคิดเผื่อหลาย ๆ อย่างมาแล้วนะครับผม ผมว่ามันเป็นสุดยอดนวัตกรรมของปีนี้มาก ๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีนะตัวเสี่ยวมี่ตัวอะไรพวกนี้นะครับผมที่ออกมา แต่ตัวเนี้ย มันสูบได้เร็ว อ่า มันสูบได้เร็วจริง ๆ ราคาก็สูงอยู่นะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สูงไหมสูง แต่ผมว่ามันคุ้มกับที่ผมลงทุนกับตัวนี้ไหม คุ้ม คุ้มมากๆ คุ้มมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้สูบแค่จักรยานอย่างเดียว มันสูบรถยนต์ มันสูบมอเตอร์ไซค์ มันสูบได้หมดเลย อ่า แล้วรถยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชื่นชอบกับนั้นมาก เพราะว่า ส่วนตัวปกติผมเป็นคนที่ จะต้องไปสูบที่ปั๊ม อ่า ต้องเอา อ่ารถไปแล้วก็เติมลมที่ปั๊ม คราวนี้ไม่ต้องละ แล้วสูบสี่ล้อมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองอะเวลาแป๊บเดียว เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รอให้ลมมันหมดล้ออยู่แล้วอะว่าง่ายๆอ่า สมมติว่าปกติผมเติมอยู่ที่ สามสิบห้า เวลาที่มันลงมาอยู่ สามสิบสอง ผมก็เติมขึ้นไปละ อ่า เป็น สามสิบห้า พี เอส ไอ มันก็แป๊บเดียวไม่นาน อ่า สี่ล้อใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ผมว่าใครที่ชอบแนวแนวนี้จัดได้เลยนะครับผม อ่ะ ไม่ใช่สำหรับวันนี้ ผมยังมีอีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้าย อ่า ตัวสุดท้ายไปดูกันดีกว่ามันคืออะไร ตัวสุดท้ายที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆสำหรับปีนี้ก็คือ Winsita Keeper อ่า Keeper เลยตามชื่อเลยครับผมมันดียังไงเหรอ ว่ายังไงคือมันคือกล่องใส่จักรยานนี่แหละจาง เท่าที่เห็นในหน้านี้เลยนะครับอ่า มันการใช้งานมันก็ใช้งานง่ายนะเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ดูปุ๊บ นี่ เราเปิดมาอย่างเงี้ยเราสามารถเอาจักรยานออกจากช่องนี้ได้เลยอ่าถ้าเกิดเราเอาจักรยานออกช่องนี้เราก็ไม่ต้องยกเนอะไม่ต้องมีอาการปวดหลังด้วยอ่าเดี๋ยวผมขอ ลูดขึ้นมาก่อนปุ๊บอ่า ไม่ต้องมีอาการปวดหลังด้วยนะครับผมแล้วก็ มันเสียบเข้าเสียบออกได้ง่าย แล้วเอาวางไว้หลังรถ เอส ยู วี อย่างเงี้ยอ่าช่วยได้เยอะนะสำหรับตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆมันไม่ทำให้รถเรารถที่เรา ไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือรถยนต์นะมันจะไม่ทำให้รถเราเป็นรอยอ่ารถยนต์เป็นรอยเนี่ยเรื่องใหญ่เหมือนกัน <laughs> เวลาขายต่อเนี่ยโอ้โหทำไมรถข้างในมันโทรมจังเลยวะ <laughs> คันเก่าผมเละมาก <laughs> ก่อนที่ผมจะขายไปนะครับรถยนต์อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่ามันเป็น อ่า เขาเรียกว่า accessory ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมมันช่วยในการใช้งานของผมได้เยอะมากผมไม่ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ได้แบบลงทุนเยอะ ถามว่ามันแอบดูแพงไหมเหรอ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้ อาจจะแพงก็ได้นะสำหรับบางคนอ่าที่มองว่าไม่จำเป็นแต่ของผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่สุดยอดเพราะว่ามันโปรเทครถเราอะ <laughs> ได้ดีมากๆผมวางเอาไว้ผมไม่ต้องกลัวเลยว่าอ่าจักรไอจักรยานผมจะไปขูดขีดกับรถยนต์ผมอ่าสบายใจนะครับมีสองไซส์นะมีไซส์สำหรับอ่าบอมตันก็คือไซส์สิบหกนิ้วอ่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ไซส์ยี่สิบนิ้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแล้วแต่ละว่าจะชอบตัวไหนนะครับผมนี่คือสิบ accessory ที่ผม อ่าชอบนะครับผมนี่คือ accessory ที่ผมชอบที่สุดนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อ่ามันยังมีอีกหลายตัวที่ดีๆที่เจ๋งๆแต่ ผมคัดออกมาแล้วล่ะผมว่าไอ้พวกเนี้ยสุดยอดสุดยอดจริงๆมีทั้งตัวถูกตัวแพงมันแล้วแต่ตัวไปที่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับผมอ่า การที่เขาทำ accessory ที่มันอ่า มาช่วยกับจักรยานเนี่ยโดยเฉพาะจักรยานพับเนี่ยผมว่ามันดีมากๆ <laughs> มันดีมากๆอ่าก็ เราก็อยากให้เขาเรียกว่าวงการนี้มันพัฒนาต่อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอ่ะเนาะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดทุกท่านชอบตัวไหนก็ทักกันเข้ามาได้บางตัวผมมีขายอยู่บางตัวอาจจะหมดสต็อกไปแล้วนะครับผมอ่ะทักทักกันเข้ามาอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดหมดสต็อกไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะลองหาของให้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Merry Christmas and Happy New Year. บ๊ายบาย.